สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวคุณยิ้มพาทำตำยำค่ะ โขลกพริกกับกระเทียมนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ โขลกไม่ต้องละเอียดมากค่ะ ใส่น้ำกระเทียมดองลงไปค่ะ หนึ่งทัพพี น้ำปลาประมาณหนึ่งทัพพีค่ะ ผงชูรสค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้านี้ปลาร้าเราทำเองนะคะ ไปดูวิธีทำได้ค่ะ บีบมะนาวลงไปค่ะ ใครชอบเปรี้ยวมากก็ใส่มาก ใครชอบน้อยก็ใส่น้อยๆค่ะ เราใส่ลงไปสามลูกค่ะ ไปเก็บมาจากต้นใหม่ๆนะคะ หอมมาก วันนี้เราตำเล็บมือนางกับไก่ยอค่ะ ตำแต่เหมือนยำนะคะ ก็เลยเรียกตำยำค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ไม่ต้องใช้ไม้ตีพริกแล้วนะคะ ตอนนี้ไม่ต้องใช้สากแล้วนะคะ เราจะใช้การคลุกเคล้าเอาค่ะ ใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ เครื่องปรุงมีแค่นี้นะคะ เหมือนส้มตำเลย ส่วนน้ำตาลทรายเราใส่ไปกับพริกตอนที่เราโขลกพริกแล้วค่ะ
เพื่อจะได้ให้พริกแตกง่ายค่ะ
เสร็จแล้วเรามีใส่ผักลงไปนะคะ
ตัวนี้คือผักตั้งโอนะคะ หรือผักขึ้นช่ายค่ะ ใส่ลงไปหอมมาก
ชอบผักนี้มาก หอมๆ ที่เราเรียกตำยำเพราะว่าเราใส่เจ้าตัวนี้ลงไปด้วยค่ะ ทำเหมือนยำนะคะ แต่ที่เรียกตำยำก็คือใส่น้ำปลาร้าลงไปด้วยค่ะ ไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรเรียกตำยำค่ะ เสร็จแล้วเราจะใส่ข้าวคั่วลงไปด้วยนะคะ เพื่อให้มีกลิ่นแล้วก็รสของลาบค่ะ นี่ใส่ข้าวคั่วลงไปนะคะ ทำกินเองค่ะ อร่อยนัวๆค่ะ ชอบรสไหนใส่รสนั้นลงไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตักใส่ภาชนะพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะทำกินเอง กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็กินค่ะ ไม่ต้องคิดมากค่ะ แต่นี่อร่อยนะคะ ลองทำกินดู เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะ วันนี้ไม่มีผักนะคะ
อาศัยผักตั้งโอที่ใส่ลงไปในยำเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ไปชิมกันเลย เดี๋ยวเรามาชิมยำกันค่ะ ตำยำ ไม่ใช่ยำธรรมดานะ ตำยำ เล็บมือนางนะคะ กับไก่ยอ กลืนน้ำลายรอเลยค่ะ รอบดึกตอนนี้สองทุ่มสามทุ่มแล้วนะคะ สองทุ่มครึ่ง อืม อร่อย นะคะ วันนี้ไม่มีผักนะคะ กินผักในยำ ยังไม่อยากไปตลาดกลัว กลัวพี่โควิด นึกว่าจะไม่เผ็ด เผ็ดมาก ตอนแรกว่าจะชิม ตอนนี้กลายเป็นกินไปแล้วค่ะ ต้องขออภัยคนที่ยังไม่กินข้าวหรือคนที่กำลังลดน้ำหนักนะคะ กินคนเดียวไม่อร่อยค่ะ ต้องหาเพื่อนกิน หาเพื่อนนั่งดูเรากินด้วย เรียกน้ำย่อยให้เพื่อนๆนะคะ อืม เผ็ดมาน้ำตาเล็ดน้ำมูกไหล <laughs> เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ อืม